หากคุณกำลังมองหาทีม production เราขอนำเสนอละเอียดดี Marketing House เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนะ ดูเหมือนหลาย ๆ ธุรกิจในช่วงนี้กำลังต้องการการทำการตลาดเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กกลางใหญ่ ควรออกจากฝั่งเพื่อนำเสนอธุรกิจของตัวเองในรูปแบบของวิดีโอ ละเอียดดีเรารับทำโฆษณาในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอโฆษณา ติดต่อตรงนี้ หรือจะเป็น Company Presentation นี่ ติดต่อได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ หรือจะเป็นวิดีโอ interview ติดต่อได้ที่ตรงนี้ Vlog สำหรับลง YouTube เราก็รับทำ ถ้าสนใจทำติดต่อได้ที่ตรงนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆ เราก็รับครบจบในที่เดียว ด้วยทีมงานมืออาชีพของเรานะคะ เราสามารถทำวิดีโอ Presentation ของคุณให้ครบจบในที่เดียวได้ที่ละเอียดดี Marketing House สนใจทำวิดีโอ Production อย่าลืมพวกเรา ละเอียดดี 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 <laughs> เสร็จยัง bye.